ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official โอ้ ขออภัยครับพี่น้อง บอลลำเพลิน Official ครับ นี่ขณะนี้ ทีมงานกำลังติดตั้งครับ ระบบแสงสีเสียงครับพี่น้อง เพื่อให้พี่น้องได้รับชมครับ รอชมได้เลยครับ เป็นแบบ เป็นแบบชุดจัดเต็มนะครับนี่ เอามาทดลองทดสอบครับลำโพงจะเพิ่มคางด้านคางคางละสามดอกนะครับ นี่ครับ เพิ่มตุระบบตู้เบสอีกข้างละสาม สามตู้นะครับ
อลิสค่ะ
รอชม
ไหนคะ
ผม บ่ครับผมผมคิดยากนำปีหน้าสิได้ออกรถหกล้ออีกสองคันนะครับ
ขนเพิ่มเข้าไปอ่ะ
ขนตู้ข้างหกหกตู้ครับ
หกตู้แล้วนะ งานนี้จะอยู่ยังไงครับแบบเนี้ย น้องอิงจะอยู่ยังไง จัดงานแบบนี้ อันนี้ผมเอาเด้อ
เออ
อันนี้ผมเอา
นี่เลยครับพี่น้องครับ มีพี่ต่ายอรไทยด้วย ไหมไหม
ไม่
เสียงตู้ซี่ตู้ซี่จะเอาเฮ็ดดีเลย
ไหม ไหม ไหมพี่ลมพรที่เล่าเฮ็ดน้ำปลาร้าน่ะ
ไม่
น้องบอกกลัว
<laughs>
เมียนครับ
เอาเอาบ่ได้บ่ให้ร้านโทรศัพท์
จูนจูนนี่จูนไหมครับจูนเพราะว่ามันมีการเพิ่ม มันจะเป็นคลื่นไปในจอ
เอาไปถึงก็ทำงานหนักมากเลยยกตู้ลำโพงป๊าป๊าหนูน่ะ
จะร่วมบุญเนาะ นะครับ
ครับ
นี่ไปยกตู้ช่วยพ่อไหม
พูดพูดพูดใหม่ใครยก <laughs>
ลุงบอลก็ทำงานหนักๆเหมือนกัน
สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะก่อน
อันนี้สวัสดีค่ะหน่อย
เฮ้อเฮ้อเลย
อลิสจะมาออดิชั่นไหม
จ้าก่อนเร็วอลิคนสวยเร็ว
<laughs>
อลิสจะมาออดิ
อลิคนสวยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ชั่นไหมวันที่สิบ
ค่ะก่อนอลิคนสวยสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เร็วอลิคนสวย
จ้าสวัสดีกล้องเลยสวัสดีกล้อง สวัสดีกล้องไว้
นี่นี่สวัสดีจ้าก่อน จ้า เลือกเลือกอีกต่างหาก อะไรคิตตี้คิตตี้ค่ะ
คิตตี้
โอ้มามาสน
ไปไหน
ไข่อ้อ
คายอ้อ
ไข่อ้อ
คายอ้อคายอ้ออยู่หลังรถ
ไหนไข่อ้อเป็นยังไงหันมาหันมาทำให้ลุงดูซิเร็วอลิส
คายอ้อ
ใครอ้อฉายวันไหน
คายอ้อเป็นแบบ
ไข่อ้อไข่อ้อทำยังไงคะทำให้ลุงดูซิ
คายอ้อเป็นไง
ใครอ้อฉายวันไหน
ตำรวจว่าให้เลยเหรอ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เก่งจัง
เก่งมาก
บอกดูจำได้แล้วในวันไหนนะพูดใหม่สิฉายวันไหนนะ
เก่งมาก
งวดนี้แม่นบ่ค่ะนี่สิบเจ็ด
เฮ้อ
อลิสบอกหวยเหรอ
<laughs>
แม่นบ่ค่ะ
คะ
วันไหนวันไหน
หวยออกอะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่
หวยออกอะไร
สวรรค์ลำโพงนี่ละ
แม่ยังฟังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ฟังป้าก็ฟังไม่รู้เรื่อง
เอ้า
เออไป อลิไปดูหนังกับพี่อุ๋งอิงไหม
<laughs>
พี่ไม่ไหวแล้ว
เอาสำหรับคลิปนี้ไปจบนี้ครับพี่น้องครับสิบเจ็ดกรกฎาคมที่เราครับ
คายอ้อ ตื้อๆเลย
กำลังจะไปกินซอยจุครับ อยากอีหลาอยากซอยจุครับพี่น้อง
มื้ออื่นเที่ยง ซื้อบัตรออนไลน์ รอบกาลา พิเศษรอบพิเศษ
สองร้อยที่นั่ง
แมน
มีจำนวนจำกัด
จำกัดได้อีจำกัดจำกัดจำเกียร์แมนครับ
วันที่สิบห้ากี่ได้เบื้องหนังก้อนไผ่
เบิงเบิงก้อนมูลแล้วก็กระทบไหลดาราอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง
แล้วก็มีแต่เฉพาะทางออนไลน์เท่านั้น เท่านั้น
ถูกต้องครับ และมีที่เดียว เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิ
โอเคครับ
ขายหม่องเดียวเท่านั้น จองมืออื่นเริ่มเที่ยง
ตามนั้นครับพี่น้องครับ
อ่า มีแค่สองที่นั่ง เอส เอฟ เท่านั้น เอ้ยไม่ใช่ Major Cineplex เท่านั้น
เมเจอร์ซีเพก
ฝากกันนะพี่น้องครับ
สวัสดีครับมีเงี้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับก็อย่าลืมพี่น้องมีจอง
ร่ำรวยทุกคนครับ ไปไปผัวมอไซค์ไป
ตอนนี้อีหลาจะเดินทางไปบ้านแม่สุภาพนะครับ ไปกินซอยจุอีหลาอยากซอยจุว่าซั่นครับ แล้วเราก็ตั้งเครื่องครับ ตั้งของ เตรียมพร้อมครับ มื้อนี้จะทดสอบระบบเสียงครับ จะทดสอบระบบเสียง ตอนนี้ตั้งมิก ตั้งมิก ตั้งตู้เรียบร้อยแล้วครับ เครื่องปั่นก็ตอนนี้กำลังเดินสายเข้าระบบอยู่ครับ แล้วก็ไล่ระบบจูนระบบใหม่ครับ เพราะว่าเพิ่ม เพิ่มตู้มา สังเกตเบิ่งครับ ข้างละสามดอกนะครับ ตู้เบสข้างละสามดอกครับ นี่ครับ ตรงนี้เลยครับ สังเกตเบิ่งเลยครับ นี่ครับ นี่ ตรงเนี้ย ตรงนิ้วที่บอลซีนี่นะครับ นี่นะครับ ข้างเนี้ย สามดอกครับ อลิสมานี่ นี่ครับ ข้างนี้ ข้างนี้ก็สามดอกคือกันครับ นี่ ตรงนิ้วที่บอลซีนี่ครับ นี่ครับ สามดอกครับ รอ ตอนนี้กำลังจูนระบบ เช็คระบบ จูนระบบ แล้วก็เพิ่ม ทีมไฟก็ ยังบ่ย่อท้อครับพี่น้อง ยังลุยกันต่อครับ ตอนแรกว่าจะติดมื้ออื่นครับ แต่เพิ่นว่ามันบ่ติดบ่กีดครับ บ่ บ่ขวางกันครับ ก็เลยมาติดก่อนครับ เพื่อมื้ออื่นจะได้บ่มา ยากหลายหลายทีมครับ ตอนนี้ด้านหลังก็กำลัง ไล่เช็คระบบใหม่ครับ ไล่เซต เซตระบบเซตหยังใหม่ครับ บอลกะ ยังความรู้ยังบ่หลายครับพี่น้องเรื่อง เดี๋ยว จะค่อยๆศึกษาแล้วก็ ฤดูกาลหน้าบอลจะอธิบายเว้าถูกๆเว้า เว้าแนวมันถูกให้พี่น้องได้รับฟังครับ นี่เป็น ทีมไฟกำลัง ลุยกันครับ ทีมไฟทีมแสงสีเสียง กำลังลุยระบบครับบอดนนท์ก็รอรอฟังเสียงครับมื้อนี้จั่งใดก็ต้องได้ฟังครับ โดยอาจารย์สร้างนะครับอาจารย์สร้างเดินทางมาเองครับอาจารย์สร้างเดินทางมา ซึ่งตอนแรกเขาว่าจะตั้งไว้ข้างหน้าครับ ตั้งไว้ข้างหน้าเพิ่นว่ามันจะเป็นเสียงระบบอีกอีกแบบหนึ่งครับ แต่มันด้วย ด้วยพื้นที่ฟอหน้าครับ มันมันมันแคบมันแคบกว่ากันครับเราวางตู้ไปปุ๊บมันก็จะมันจะตั้งฟอหน้าบ่ได้ครับเราก็เลยเปลี่ยนเอามาใส่ทาบข้างกันครับพี่น้องก็เป็นจั่งใดก็รอติดตามชมครับพี่น้องเดี๋ยวบอลมีคลิป ให้รับชมแน่นอนครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บอลก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ